oneD
สนุกฟรีดีทุกวัน
สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
กลับมาพบกับดวลเพลงชิงทุนที่ในวันนี้แอมสาวเสิร์ฟจากครัวอิ่มเอมแชมป์19 สมัยของเรา ขอตอบแทนทุกกำลังใจด้วยการนำโชว์สุดพิเศษมาเสิร์ฟให้กับคุณผู้ชม ถึงโต๊ะอาหารเลยล่ะครับ
ต้อนรับกลับเข้าสู่ดวลเพลงชิงทุนนะฮะวันนี้เรายังอยู่กันย้อนรอยความสำเร็จของแชมป์ 19 สมัยแอมจากอำนาจเจริญครับ และบทเพลงต่อไปฮะที่แชมป์ของเราแชมป์ 19 สมัย จะมอบให้กับคนไทยทั้งประเทศ เป็นบทเพลงที่สะท้อนถึงการต่อสู้เพื่อความฝันของเธอคนนี้แอมแชมป์ 19 สมัยกับบทเพลงถนนค้นฝันครับ
เนิ่นนาน ที่เราเดินตามฝันจากบ้านมาไกล จากทุ่งนาเขียว ภูเขาสูงข้างทุ่งดอกไม้ มาสู่อยู่กลางแสงไฟ เมืองไม่ยอมหลับ สัญญา ไม่ได้ดีขึ้นมาจะไม่ ยอมกลับ งานหนักเพียงไหน บอกหัวใจให้ยืนตั้งรับแม้ความจริงเฝ้าแต่นับคำว่าผิดหวัง ยืนบนถนนคนสู้เพื่อฝันลำพัง คว้างดังเศษฟางที่ถูกลมพัดมาไกล จากเช้าจดเย็นต้องเป็นคนมีเจ้านายเลิกงานค่อยมีลมหายใจเป็นของตัวเอง เหงาจัง กลับห้องมามีเพื่อนก็เพียงเสียงเพลงวันที่ปัญหา หอบภาระเข้ามาข่มเหง ได้แต่ปลอบใจตัวเองไม่ให้หยุดฝัน ขอบคุณค่ะ
แอมครับผม ถนนค้นฝันทำไมเลือกเพลงนี้มา ใช้เพื่อสื่อสารถึงชีวิตตัวเอง
เหมือนเพลงนี้เป็นการเดินทางของชีวิตอะค่ะ กว่าจะประสบผลสำเร็จได้ก็ต้องผ่านอะไรเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ระหว่างเส้นทางที่ต่อสู้มาหนูเคยมีท้อมี เจออะไรระหว่างทางบ้างไหม
ก็บางทีก็เหนื่อยค่ะ เหนื่อยแล้วมันท้อใจว่าแบบเหนื่อยแล้วไม่อยากทำอะไรจังเลย แต่ว่าพอเรามองอนาคตของเรา ว่ามันยังไปไม่ถึงนะ เราต้องสู้ค่ะ มันก็เลยทำให้หนูแบบลุกขึ้นสู้ฮึดสู้ได้ค่ะ
หลังออกรายการปรากฏเป็นยังไงบ้างท่านผู้ชมที่ได้เห็นเราเขาได้ ตอบรับอะไรอย่างไรบ้าง
เขาเห็นเขาก็แบบน้องแอมใช่ไหมที่ประกวดร้องเพลงเก่งจังเลยนะลูก แล้วก็ที่ร้านค้าก็มีลูกค้าเข้ามาเยอะมากๆเลย
เข้ามาเพื่อมาเจอหนูเหรอ
ใช่ค่ะ เข้ามาเพื่อมาเจอหนูแต่คือถ้าเขามาช่วงวันธรรมดาหนูก็ไปโรงเรียนค่ะ
อ๋อ
เขาก็จะขอถ่ายรูปกับยายแทน
ยายเลยรับภาระหนักเลยน้อง่
ใช
<laughs> ยายก็กลายเป็นแบบว่า
ยายงานยุ่งเลยทีนี้
ตอนนี้ยายหน้าล็อกไปแล้วเนี่ยเรียบร้อยแล้ว
แต่ยายน่า
แต่ถ้า
เพราะปกติ
รัก
เหมือนช่วงนี้มันจะไม่มีคนแล้วค่ะ แต่เขาก็ตั้งใจมาหาหนูเลย
แล้วเขามากินข้าวร้านหนูด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะ
ว้าดีจังเลยเนาะดีจังเลยนะแล้วเวลาวันไหนที่แบบวันเสาร์อาทิตย์ล่ะถ้ามาเจอหนู service บรรดา แฟนๆยังไงบ้าง
ก็เขาจะบอกว่าร้องเพลงให้ป้าฟังหน่อยลูก เดี๋ยวป้าให้ทิปให้ค่าขนมเลย
เราก็ไม่เห็นแก่เงินเราเสิร์ฟอยู่แล้วสักครู่นะคะเราก็ไปเสิร์ฟต่อ
ค่ะ ก็มาร้องต่อค่ะ
<laughs> ได้ทิปเยอะไหมได้ทิปเยอะไหมสัปดาห์หนึ่ง
ก็เรื่อยๆค่ะ เขาให้เท่าไหร่เนี่ยก็เอาหมด
คำว่าเรื่อยๆแปลว่าเยอะแต่ไม่อยากระบุ เพราะมีเป้าประสงค์อะไรบางอย่างอยู่ ย้อนกลับไปเหตุผลอะไรที่ทำให้มาร่วมรายการนี้
หนูอยากหาเงินไปสร้างบ้านให้ยายค่ะ แล้วก็ใช้หนี้ให้เขาค่ะ
ทำไมถึงอยากสร้างบ้านให้ยาย
คือบ้านของหนูอยู่ไม่ได้ค่ะ คือปลวกกินแล้วก็เหมือนมันทรุดโทรมเวลาเราขึ้นบันไดไปมันก็มีเสียงอีดแอดอีดแอดอย่างเงี้ยค่ะ แบบมันพร้อมที่จะถล่มลงมา
มันพอเหยียบไปมันมีความหยุ่น อะไร <laughs> เบาๆอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันไม่ปลอดภัยกับคุณยาย
ใช่ค่ะ แล้วยายมีโรคประจำตัวไม่สามารถขึ้นบันไดได้ค่ะ เพราะว่าบ้านของหนูจะเป็นบ้านสมัยโบราณนะคะเป็น
ยกใต้ถุน
ยกใต้สูงสูงค่ะ
ยกใต้ถุนสูง
ยกใต้ถุนสูงค่ะ
<laughs> ยกใต้ถุนสูง <laughs> มันก็จะขึ้นลำบาก
ใช่ค่ะ
คราวนี้สร้างบ้านให้ยายทำลิฟต์เลยไหม
<laughs> ชั้นเดียวก็พอ
อ๋อชั้นเดียวก็พอ
ช่วงหน้ากลับมาพบกับความรู้สึกอัดอั้นของแอมที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน
ตอนที่มาโค่นพี่นนท์ได้เขาเป็นแชมป์ถึง 45 สมัย คิดไหมว่าจะโค่นเขาได้
ไม่ได้คิดเลยค่ะหนู เข้ามาหนูเจอพี่นนท์ ตายแล้ว
<laughs>